และวันนี้หากผมจะร่ำไห้ ในการที่ต้องอภิปรายผมจะไม่ร่ำไห้ให้กับพี่น้องชาวมุสลิมผมจะไม่ร่ำไห้ให้กับพี่น้องชาวอุยกูร์แต่ผมจะร่ำไห้ ให้กับการบริหารจัดการของรัฐบาลชุดนี้กับการผลักดันผู้ลี้ภัยกลับประเทศตนเองที่ต้องกลับไปเผชิญ หายนะต่อชีวิตของพวกเขา ท่านประธานครับอีกเรื่องหนึ่งอยากจะนำเรียนท่านประธาน เหตุผลที่ผมมาเป็นนักการเมืองในวันนี้ ก็คือการแก้ไขปัญหา ของเรื่องสถานการณ์ผู้ลี้ภัยเกี่ยวข้องกับพี่น้องมุสลิมอุยกูร์ ผมเข้ามาเป็นนักการเมือง จากคนที่ทำงานมนุษยธรรม จากคนที่พยายามหาทางแก้ไขปัญหาให้กับสิ่งที่มันอยู่ใต้พรมในประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ที่ประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการไทยไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไทยไม่เคยได้ยินคำว่าผู้ลี้ภัย ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับงานทางด้านมนุษยธรรม ผมนี่แหละ ที่กระโดดเข้ามา สู่แวดวงทางด้านการเมืองเพื่อจะเป็นคนที่จะเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในเรื่องผู้ลี้ภัย โดยเฉพาะพี่น้องผู้ลี้ภัยมุสลิมอุยกูร์ แต่วันนี้ เป็นวันที่ทำให้เห็น ชัดเจน ความพยายามของผม1 ปี 9 เดือนที่ผ่านมา ไม่เคยเป็นผล เสียงสะท้อนจากสังคมเสียงสะท้อนจากเวทีระหว่างประเทศ ต่อให้ประเทศไทยช่วยพิจารณาการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน โดยยึดหลักการทางด้านมนุษยธรรมโดยยึดหลักการทางด้านสิทธิมนุษยชนไม่เคยแว่วเข้าไปในหูของรัฐบาล ข่าวลือทั้งหลายที่ผมบอกออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วโดนทุกคนตีหมดกัณวีร์ชอบออกว่าข่าวลือจะมีการส่งกลับมีการผลักดันพี่น้องผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์กลับประเทศต้นกำเนิด จนวันนี้เมื่อวานนี้ ข่าวลือทั้งหมดเป็นความจริง การผลักดันผู้ลี้ภัยกลับประเทศต้นกำเนิดโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ยังไม่เอื้ออำนวยเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขไม่ใช่แนวทางการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน หากพวกท่านไม่เข้าใจในเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย หากท่านไม่เข้าใจในสถานการณ์เรื่องมนุษยธรรมถามผู้รู้ ถามคนที่ทำงาน อย่าใช้งานทางด้านความมั่นคงมาพิจารณาตัดสินใจหาเหตุผลในการแก้ไขปัญหาเรื่องผู้ลี้ภัย ผมไม่อยากจะเอ่ยนามของสำนักงานต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เสนอในเรื่องเกี่ยวกับการผลักดันผู้ลี้ภัยให้กลับไปประเทศต้นกำเนิด อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกและคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายถ้าประเทศไทยเรายังไม่รู้จักคำว่ามนุษยธรรม